อาหารก็มีอาหารก็มี
สิบ่แล้วมื้ออื่นมาอีก
ใส่กันเนี่ย
อุ้ยอายทวน
จากจีนไปเปลี่ยนเลย
คันว่ามื้ออื่นมาอยู่เกจน3 ทุ่มเด้อไม่แล้ว
หยุดมาไม่ได้
สาระดีๆสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ เกียร์3หลุด นะครับ ไถให้ไปดีๆพี่น้องเอ้ย หลุดคลอยโลด <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งครับ สภาพ ถอดออกแล้วครับนี่ มาทันตอนเพิ่นถอดออกพอดีเลยพี่น้องนี่ เช่นเคยครับ สายลุย <laughs> สายลุย นี่ครับเบิ่งไว้พี่น้องท่านใดที่ ยังใช้รถยันม่านะครับ รถยันม่า494มั้งนี่ครับ หาหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเก่า เกียร์3มันหลุดพี่น้อง ก็เลยนี่แหละครับ ถอด ก็น่าจะเปลี่ยน หยัง เปลี่ยนก้ามปู ก็มีหยังก็คือหยังก่อนนะ ปิ่นล็อกบ่ครับเนาะ เปลี่ยนปิ่นล็อก กับ ก้ามปู น่าจะหา เหล็กแป๊บหรือว่าอิหยังมาห้องไว้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหา ภายภาคหน้าอีก ถ้าปิ่นตัวนี้หลุดอีกก็สิเป็นอาการเหมือนเดิมนะครับ ว่าซั่นดอกหว่าช่างเพิ่นว่า <laughs> เว้าตามเพิ่นว่าครับผมบ่รู้จักคือกันพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดนะครับ เคยแต่เบิ่ง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งคือเก่าครับ ปัญหาบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันหั้กได้รื้อ เบิดคันครับ สิ่งที่เห็นเป็นน่ะน้อยเดียวพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นครับ เพราะว่าอายุการใช้งานรถเราพอใช้ไปโดนๆเหิงๆนะครับ มันก็จะเกิดอาการประมาณนี้ บางทีก็บ่แม่นว่าสิเป็นอยู่แต่เกียร์3นะครับ เกียร์1เกียร์2อิหยังก็เป็นนะครับ ที่ช่างเพิ่นเล่าให้ฟังเด้อ บ่จักเด้อครับเพิ่นเล่าก็ยังว่าเล่าตามเพิ่นคือเก่า <laughs> ก็พอดีฝนฟ้ามันก็ตกอีกนะครับ เป็นพายุนะครับ ก็เลยหยุดพอดีช่างเพิ่นก็โอ้ยมาถูกจังหวะพอดีเลย เพิ่นก็มาเฮ็ดให้นะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าก้ามปูพี่น้อง บ่แม่นอันนี้เด้ครับ นี่อันนี้ แล้วก็นี่ครับ ตัวเจ้าปัญหา เห็นบ่พี่น้อง นี่ที่จริงมันสิอยู่นี่นะครับ มันไหลมาอยู่นี่ ก็น่าจะหาแป๊บห้องหม้องหันไว้แล้วครับ เพื่อป้องกันอีกไม่ให้เกิดปัญหาเดิมซ้ำนะครับพุ่นแหล้วเพิ่นว่า <laughs> แนวทางป้องกันมันนะครับ เพิ่นว่าเพราะว่าผู้ที่เขาเจ้าเพิ่นเคยเฮ็ดมาเพิ่นเว้ามาจั่งซั้นพี่น้อง เราก็ต้องเอาตามเพิ่นล่ะครับ มันน่าจะดีเพิ่นว่าซั้นเดะ คลิปนี้ก็น่าจะมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับ คาแต่ไปเข้าป่ามันพี่น้อง ฝนตกก็เลยมีจังหวะมาครับ นี่ครับ ที่เพิ่นถอดออกมาจากนี่ครับ นี่ปัญหาไม่ใหญ่มาก แต่ว่าก็เหมือนใหญ่แล้วครับ เพราะว่าได้รื้อตัดท่อนนะครับ ลักษณะของรถยันม่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เช่นเคยครับ สายลุย ซึ่งคลิปก่อนหน้าพู้นนะครับ สายลุยอีกอันหนึ่งนะครับ ขาหักพี่น้อง <laughs> ตัวนั้นขาหัก ตัวเป็นตัวของรถรุ่นใหม่ใหม่กว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนประกอบเสร็จอีกเทื่อนึงนะครับผม
โอ้มันใหญ่เด้อ
มา นี่ได้แล้วครับ ปอกรอง พอดีไปหาเก็บไอ้ทอยเสียเก่ามา <laughs> วัสดุแถวบ้านครับนี่ได้แล้วครับ นี่มาตัด54 มิลนะครับ เป๊ะเขาลองพอดีเหลือลองปิ่นพี่น้องคลิปนี่ เสร็จ <laughs> บ่เป็นหยังล่ะครับวันนี้ปลอดภัยไร้กังวล เนี่ยสวมกลับเฮ้ยจังแม่นมีไว้พอดีใส่ครับ สงสัยเหมือนจะรู้ว่ามันจะเพนี่แหละ <laughs> นี่ครับปอกจั่งซี้พี่น้องท่านใดนะครับ ที่เลือกมาซ่อมนะครับ ให้ใส่แบบนี้ด้วย ถ้าใส่แต่ปิ้นคือเก่า เดี๋ยวมันก็จะเป็นอาการเก่า และผลที่ตามมาก็เกียร์หลุด แล้วก็มาเบิ่งนะครับ ที่มันกัดนี่เห็นบ่ครับ ขาก้ามปูนี่เนี่ยที่มันเสียดสีกับเฟืองนะครับ นี่ มันจะบ่ได้เจียมาแต่โรงงานเด้ครับนี่มันกัดนะครับ มันกัดจนมันฮอดหม้องนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ปิ้นมันหลุดออกนี่ครับ มันสิมีปิ้นอยู่นี่มันสิไหลออกมานี่ นี่ลักษณะเฟืองนะครับ เฟืองมันจะอยู่จั่งซี้นะครับ ผม นี่เฟืองมันจะอยู่จั่งซี้พอปิ้นหลุดออกมันจะไหลมาไหลมานะครับ มันก็จะกัดตัวนี้แหละพี่น้องนี่ จนท้ายที่สุดนะครับ เอ้ยเพิ่นว่า มันก็จะหลุดออกครับ เพราะว่ามันวิดระยะมันแล้ว มันก็จะหลุดออกจากระยะเฟืองที่มันคบกันอยู่นะพี่น้อง มันก็จะเป็นสภาพจั่งซี้นะครับ
น้ำสร้างบ่นี่
ก็เลย
เป็นตะดิ
ได้เป็นจั่งซี้ล่ะครับ
น้ำรถ น้ำสร้าง
ก็ต้อง
จะเอามาให้กินเป็นแพ็คไปสร้างที่นางมอลงนอน
กันไว้นะครับเอาปอกนี่รองเพื่อว่าพอปิ้นมัน อยากหลุดมันก็หลุดบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้ดันไว้อยู่นะครับ พี่น้องเอาง่ายๆเอาไปเฮ็ดใส่เบิ่งครับหาเทื่อมันดี โอเคคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ